ถ้าคุณคิดจะเป็นใหญ่คุณก็จะได้เป็นใหญ่ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอะไรคุณก็จะได้เป็นสิ่งนั้นนกทำรังให้ดูไม้ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือผู้ที่ทำตนให้เล็กที่สุดผู้ที่เล็กที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ใหญ่ที่สุดผู้ที่มีเกียรติ คือผู้ที่ให้เกียรติผู้อื่นเพราะสาแสวงหาไม่ใช่เพราะรอคอยเพราะเที่ยวชาญไม่ใช่เพราะโอกาสเพราะสามารถไม่ใช่เพราะโชคช่วยดังดีแล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน ถ้าสติไม่มาปัญญาไม่มีไม้คดใช้ทำาเเล็กงอใช้ทำเคียวคนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลยเล่นหมากรุกอย่าเอาตะบุกอย่างเดียวเดินหมากรุกอย่างต้องคิดเดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไรเมื่อใครสักคนดึงถามผิดท่านจะเพิ่งตำหนิต่อว่า เพราะถ้าท่านเป็นเขาและตกอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับเขาท่านอาจจะตัดสินใจทำเช่นเดียวกับเขาก็ได้การบริหารหรือการทำงานให้สำเร็จโดยอาศัยมือผู้อื่นผู้ปกครองระดับธรรมดาใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองระด,ดับกลางใช้กําลังของคนอื่นอย่างเต็มที่ผู้ปกครองระด,ดับสูงใช้ปัญญาของคนอื่นอย่างเต็มที่อ่านคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นคิดทำการใหญ่อย่าสนใจเรื่องเล็กน้อย ตาสามารถมองเห็นสิ่งที่ไกลได้แต่ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตนคนส่วนใหญ่ใส่ใจกับผลได้ระยะสั้นเท่านั้นแต่คนฉลาดอย่างแท้จริงจะมองไปยังอนาคต